ความโกรธและความเกลียดชัง ฉันจะเริ่มต้นด้วยการแยกอธิบายระหว่างอารมณ์โกรธและความเกลียดชังดังต่อไปนี้
ความโกรธเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติ ต่อสิ่งที่รับรู้ว่าเป็นภัยคุกคาม หรือความอยุติธรรม เป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งมันเป็นสากลทั่วไป และสามารถเป็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบ มีการตอบสนองทางสรีรวิทยา เช่น อัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มสูงขึ้น อะดรีนาลีน เป็นต้น มีปัจจัยตัวอื่นมากระตุ้นด้วย เช่น ความหงุดหงิด รู้สึกไม่เป็นที่เคารพ หรือความอยุติธรรม ความเกลียดชัง เป็นอารมณ์ที่มีความซับซ้อนมาก มีความรุนแรงและยาวนานขึ้น ควรแยกแยะความแตกต่างจากความโกรธ โดยสังเกตว่าความเกลียดชังมักจะมุ่งเป้าไปที่บุคคล กลุ่ม หรือความคิด อาจเกิดจากความโกรธ ความเคียดแค้น หรือการรับรู้ถึงอันตรายเป็นเวลานาน ความเกลียดชัง อาจนำไปสู่การลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ และการกระทำที่เป็นอันตราย สิ่งสำคัญความเกลียดชังมักมีรากฐานมาจากความกลัว ความไม่รู้ หรือบาดแผลในอดีต อารมณ์ทั้งสองอย่างจะมีความแตกต่างกันออกไป ความโกรธเกิดขึ้นทันที และขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในขณะที่ความเกลียดชังนั้นลึกซึ้งและยาวนานกว่า ทั้งสองอย่างสามารถส่งผลเชิงลบได้หากไม่จัดการ แต่ความโกรธยังสามารถเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกได้อีกด้วย ความโกรธจะนำไปสู่การจัดการกับปัญหา แต่ความเกลียดชังจะนำไปสู่การมีอคติ นอกจากนี้ทั้งสองอารมณ์ มันมีผลกระทบทางจิตวิทยาและทางสังคมด้วย ความโกรธเรื้อรังส่งผลต่อสุขภาพ ความสัมพันธ์ต่อกัน ส่วนความเกลียดชัง มีผลกระทบของต่อสังคม เช่น การเลือกปฏิบัติ หรือความรุนแรง วิธีจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ เช่น การมีสติ ความเห็นอกเห็นใจ การสื่อสาร การทำความเข้าใจ และจัดการกับอารมณ์เหล่านี้อย่างสร้างสรรค์ วิวัฒนาการของความโกรธ เป็นกลไกการเอาตัวรอด สำหรับความเกลียดชัง อาจรวมถึงกระบวนการทางปัญญา เช่น การยึดติดกับความคับข้องใจ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ความโกรธและความเกลียดชังหนึ่ง ความโกรธมีคำจำกัดความว่าการตอบสนองทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นทันทีตามธรรมชาติ ต่อสิ่งที่รับรู้ว่าเป็นภัยคุกคาม ความอยุติธรรมหรือความหงุดหงิดเป็นอารมณ์สากลของมนุษย์ ที่อาจมีตั้งแต่ความหงุดหงิดเล็กน้อย ไปจนถึงความโกรธที่รุนแรง เป็นการตอบสนองทางสรีรวิทยา กระตุ้นปฏิกิริยาต่อสู้หรือหนี ปลดปล่อยอะดรีนาลีน เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และเพิ่มความจดจ่อปัจจัยกระตุ้นทั่วไป เช่น รู้สึกไม่เป็นที่เคารพ ความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ความอยุติธรรม หรือละเมิดขอบเขต ถ้ามองในแง่บวก สามารถกระตุ้นให้แก้ปัญหา ยืนกราน หรือแก้ไขสิ่งที่ผิด เช่น การประท้วงการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ส่วนผลที่ตามมาในทางลบ ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้อาจนำไปสู่ความก้าวร้าว ความสัมพันธ์ที่เสียหาย หรือปัญหาสุขภาพ เช่น ความดันโลหิตสูง 2 ความเกลียดชังมีคำจำกัดความว่าอารมณ์ที่ต่อเนื่อง และรุนแรงที่มุ่งไปที่บุคคล กลุ่ม หรือความคิด มักมีรากฐานมาจากความเครียดแค้น ความกลัว หรือความเจ็บปวดทางใจที่ฝังรากลึกซึ่งพัฒนามาจากความโกรธที่ยาวนาน ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ หรือการลดทอนความเป็นมนุษย์ การมองผู้อื่นว่าด้อยกว่า ลักษณะเฉพาะต่อเนื่อง ครอบงำ และมักผูกติดกับความปรารถนา ที่จะทำร้ายหรือกำจัดเป้าหมาย ผลกระทบทางสังคม กระตุ้นการเลือกปฏิบัติ ความรุนแรง หรือการกดขี่ในระบบ เช่น การเหยียดเชื้อชาติ การกลัวคนต่างชาติ รากฐานทางจิตวิทยาเชื่อมโยงกับความกลัวต่อผู้อื่น ความเจ็บปวดทางใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรืออคติทางความคิด เช่น การตำหนิกลุ่มคนสำหรับการต่อสู้ส่วนตัว 3 ความแตกต่างที่สำคัญ ระยะเวลาความโกรธมักเกิดขึ้นชั่วคราว ส่วนความเกลียดชังเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไป สิ่งที่โฟกัส ความโกรธจะจัดการกับสถานการณ์เฉพาะ ความเกลียดชังจะมุ่งไปที่เป้าหมาย ซึ่งมักจะเป็นนามธรรม เช่น การเกลียดวัฒนธรรม เรื่องการทำงาน ความโกรธสามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงเชิงสร้างสรรค์ ความเกลียดชังมักจะกัดกร่อนความเห็นอกเห็นใจและเหตุผล 4 การจัดการอารมณ์เหล่านี้ ความโกรธต้องฝึกสติ หยุดคิดก่อนที่จะตอบสนอง สื่อสารอย่างมั่นใจ และจัดการกับความต้องการที่แฝงอยู่ความเกลียดชัง ต้องมีการสำรวจตนเอง สร้างความเห็นอกเห็นใจ การศึกษา หรือการบำบัดเพื่อคลี่คลายอคติ และรักษาบาดแผลทางจิตใจ 5 บันทึกทางวัฒนธรรมและวิวัฒนาการ ความโกรธอาจพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องมือเอาตัวรอด ในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม บรรทัดฐานทางวัฒนธรรม กำหนดวิธีแสดงความโกรธ เช่น วัฒนธรรมบางวัฒนธรรม สนับสนุนการปราบปราม ในขณะที่บางวัฒนธรรมสั่งการแสดงออก ความเกลียดชัง มักเกิดจากเรื่องเล่าในสังคมหรืออคติที่เรียนรู้มา ทำให้กลายเป็นปัญหาทางสังคมที่ซับซ้อน บทสรุป ในขณะที่ความโกรธ เป็นปฏิกิริยาพื้นฐานที่สามารถควบคุมได้ในเชิงบวก ส่วนความเกลียดชังเป็นพลังกัดกร่อนที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติ เพื่อบรรเทาความเข้าใจอารมณ์เหล่านี้ ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์และสังคมที่มีสุขภาพดี ขอบคุณค่ะ